สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูกนกอร อึ้งซำ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง โรงเรียนชุมชนวัดคลองไทรฉัตรราชบำรุง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนชุมชนวัดคลองไทรฉัตรราชบำรุง ได้เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยในการจัดการเรียนการสอนของชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง มีสองรูปแบบได้แก่ หนึ่ง รูปแบบ on hand คือการจัดการเรียนการสอนโดยครูจัดทำเอกสาร หรือใบงานให้กับนักเรียน และมีผู้ปกครองคอยดูแลช่วยเหลือ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้อย่างต่อเนื่อง สอง รูปแบบ on demand คือการจัดการเรียนการสอนผ่านวิดีโอย้อนหลัง เพื่อการเรียนรู้เพิ่มเติมและทบทวนความรู้ รวมถึงสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ เช่น YouTube โอ ที พี ซี ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้ จะยังไม่ให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ มีความรุนแรงในหลายพื้นที่ หากมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะการมาเรียนที่โรงเรียนหรือแบบออนไซต์ จะแจ้งให้ทราบต่อไป สำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างครูประจำชั้นและผู้ปกครอง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนและติดตามการเรียนของนักเรียน ได้แก่ กลุ่มไลน์ผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสอง เพจห้องเรียนครูออน และเบอร์โทรศัพท์ของคุณครู ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี ขอเป็นกำลังใจและมอบความห่วงใยให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน ให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน เพื่อความปลอดภัย ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง ล้างเจลล้างมือหรือสบู่ เว้นระยะห่าง สวัสดีค่ะ